ฮะสวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งกับผมโอ๊คในเกม Pangya คลิปที่ 96 กับการเผชิญโชคกับ Memorial Shop ภาค 22 นะครับก็ เราก็จะมาต่อกันกับการเปิดเหรียญ 20 เหรียญไม่ใช่สิ 50 เหรียญต่างหาก20 มาจากไหนวะ โอเคก็ครั้งนี้จำนวนเหรียญมันอาจจะดูแปลกๆไปนิดนึงนะครับผมซึ่งคือผมก็ต้องเก็บตกของเก่าไปก่อนเนาะก็คือ ยังมี เหรียญแม็กค้างอยู่5เหรียญนะครับก็คือแบบ ไม่รู้จะเอามาเปิดตอนไหนก็เลยมาเปิดตอนนี้แล้วกันเนาะ ทั้งที่ตอนนี้มันเป็นวันช่วงวันเกิดนูริใช่ไหม มันก็จะเป็นนูริ Edition แต่ว่าช่วงนี้คือผมไม่ค่อยได้เล่นไง นะครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลยก็เลยแบบว่า คาไว้5เหรียญอยู่เงี้ยตั้งแต่กิจกรรมวันเกิดแม็กซ์แล้ว นะครับผมก็เลยอ่ะเก็บ normal ให้ได้45แล้วกันรวมๆปุ๊บจะได้50นะครับตามเป้าหมายของเรา ส่วนเหรียญนูริ Edition เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะเก็บได้เยอะหรือเปล่าเพราะว่า ช่วงนี้ ผมไม่ค่อยอยากลุ้นของนูริเท่าไหร่อ่ะก็คือ ไม่รู้สิผมไม่ได้เล่นนูริเป็นตัวหลักอ่ะนะฮะตรงยังไงก็เข้าใจกันหน่อยนิดนึง อยากให้เข้าใจกันบ้างอะไรประมาณนี้ก็ ส่วนจำนวนหลุมที่เก็บ เอาไปแลกปีกผมก็คงไม่เก็บอีกอ่ะ เพราะว่านูริผมก็มีปีกแล้วทั้งตัว R ทั้งตัวคลาสสิกนะครับผมก็เลย คิดว่าจะไม่ได้ออกแรงในกิจกรรมวันเกิดนูริในครั้งนี้มากเท่าไหร่ ก็อาจจะปล่อยผ่านๆไปนะก็ อาจจะช่วงนี้เปิดเหรียญก็อาจจะแบบห่างๆหายไปหน่อยนะเพราะผมไม่ค่อยว่างเล่นจริงๆ ช่วงนี้ก็ มี Battle Group 2นะเพิ่มมาอีกเกมนึงแล้วที่ผมคิดไว้ก็คือจะมีเพิ่มมาอีกเกมนึงก็เป็น ชื่อเกม Spy อะไรวะชื่อมันเป็นกิ้งก่าเปลี่ยนสีอ่ะมันอ่านว่าอะไรวะ Chameleon ป่ะ Chameleon อ่ะผมไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่าอะไร นะครับโอเคเรานอกเรื่องกันพอละเดี๋ยวเรามาเริ่มกับการเปิดเหรียญเลยดีกว่าเนาะ ขอเริ่มที่เหรียญ max เหมือนเดิมดีกว่านะครับมันจะได้หมดจะได้พ้นไปจากสายตา นะครับผมโอเค ตามนี้เนาะ ปล่อยให้5เหรียญนี้หมดไปเราไปลุ้นกับเหรียญ normal ดีกว่า เพราะว่าก็อย่างที่บอกนะเวลา ต่อให้มีพวกเหรียญวันเกิดเหรียญ Edition อะไรทั้งหลายแหล่ก็คือยังไงผมก็จะมาเปิดปนๆกันกับเหรียญ normal เสมอ เพราะว่า ผมไม่อยากลุ้นของพวกชุดที่เป็นแบบ ถ้าเกิดออกมาเป็นชุดเนี้ยยังไงมันก็เป็นของ Max ถูกไหม ผมก็ไม่อยากลุ้นแค่ตัวเดียวอ่ะ เวลาลุ้นคือ เวลาเราลุ้นอ่ะเราจะลุ้นแค่ว่า ได้ของตัวไหนมากกว่าถูกไหม ถ้าเกิดอันที่มันไม่ใช่ของที่ใช้ได้ทุกตัวอย่างเช่นพวกแคดดี้ไม้หรือแหวนมาสคอตอะไรพวกเนี้ย พอชุดออกมาปุ๊บแล้วก็ต้องดูเฮ้ยของตัวไหน โอเค5เหรียญนี้หมดไป เรามาลุ้นกับเหรียญ normal กันดีกว่าเนาะ หลังจากที่ คราวที่แล้วเนาะผม ได้แหวนราคา 2,500 ไป ก็ คิดว่าผมคงจะไม่ได้แลอีกนานอ่ะ ผมมีความคิดว่าอย่างเงี้ย มันได้ของใหญ่ไปแล้วอ่ะ มันจะมาได้อะไรอีกเหรอ แต่แหวนที่ได้ไปนั้นก็ถือว่าใช้งานได้ดีทีเดียว เพราะว่าถ้าเกิดได้แหวนอีกแบบหนึ่งอ่ะไอ้ที่เป็น เกรดเต็ม3ช่องแล้วระยะเพิ่ม10หลาเงี้ย คงไม่ได้ใช้อ่ะ ผมคงไม่มีโอกาสได้ใช้มันเลยอ่ะ เนื่องจากว่าผมเป็นสายยิงเนาะก็น่าจะรู้ๆกันแล้ว สายยิงนี่คือแบบ ครั้งไหนที่เก็บเกรดได้ถึง3ช่องนี่ถือว่า หาดูได้ยากมากอะ ปกติแบบเล่นแบบ มีเกรดช่องนึงปุ๊บระบายออกตลอด ตอนนี้ก็10เหรียญแรกผ่านไปแล้วเนาะ มันได้ของใหญ่ไปเยอะแล้ว มันก็อาจจะไม่ได้ก็ได้นะครั้งนี้ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนจะ ออกเหรียญแม็กซ์ด้วยใช่ไหม แล้วใครมันเหมือนใครมาเคยบอกผมว่า พวกเหรียญวันเกิดเหรียญ edition อะไรพวกนี้มันจะออกเฉพาะพวกชุดหรือพวก ของสวมใส่เท่านั้นอ่ะผมไม่คิดว่าจะเป็นแหวนจริงๆอ่ะ เหมือนเห็นในเว็บบอร์ดหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าพวกเหรียญอะไรพวกนี้ ออกเฉพาะชุด ของตัวละครนั้น ตอน ของแรแบบตู้เด้งๆปุ๊บเนี่ยคือแบบ ไม่คิดว่าจะได้อะแหวนอะ ตอนนี้เหลือแหวนอีกแบบหนึ่งที่ผมเล็งไว้นะก็เป็น Galaxy Ring มั้ง ประมาณนั้นขยายแถบปังย่าเมื่อลมเบาๆ ก็เล็งๆไว้อยู่ แต่ก็คิดว่า มันก็ ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะผมก็ คือจะว่าไงดีอะผมก็ไม่ได้ตั้งความหวังไว้สูงนะเวลาผมเปิดเหรียญเนี่ย เพราะว่า ของที่เราอยากได้เนี่ยมันก็เป็นแค่หนึ่งใน กี่พันก็ไม่รู้ของมันผมก็ไม่รู้ว่ามันมีกี่อย่างของที่ เป็นของแรเนี่ยซึ่งแต่ผมคิดว่ามันก็เยอะอยู่นะ มันก็ไม่ใช่น้อยๆผมว่ามันน่าจะเป็นพันเลยมั้งอะ หรือไม่ก็หลักร้อยปลายๆอะ แค่ชุดก็อู้ มีตั้งกี่ชุดแล้วล่ะ แล้วแถมเปอร์เซ็นต์ออกมันก็ ดูคร่าวๆก็เหมือนจะประมาณ1 หรือ 2% เองมั้ง ผมคิดว่างั้นนะ แหมเราเก็บเหรียญมาฟรีๆเราก็ไม่ได้เสียอะไรมากมาย จะมาเปิดได้ง่ายๆอย่างนี้คนเติมก็เดือดร้อนสิถูกไหม ตู้เริ่มมีดิ้นหลอกแล้วนะเริ่มดิ้นแล้ว เริ่มดิ้นเล็กดิ้นน้อยแล้ว แต่ผมคิดว่าครั้งนี้ผมอาจจะปล่อยอ่ะ ครั้งที่แล้วมันได้แหวนราคา 2,500 ไปก็เกินพอละ แถมได้จากเหรียญแม็กซ์ซะด้วยนะ แต่จะว่าไปแล้วรวมๆมันแล้วที่ผม พวกของที่ผมเปิดได้จากตู้เนี่ย ราคารวมกันก็ตั้งเท่าไหร่แล้วอ่ะ น่าจะหลายหมื่นเลยด้วยซ้ำของที่ผมเปิดได้มาฟรีๆเนี่ย เนอะ ตอนนี้ก็เปิดต่อไปเพราะว่า เรามากันถึงครึ่งทางแล้ว ครั้งนี้ก็คิดว่า ถ้าเกิดไม่ได้อะไรเลยก็คิดว่าคงใช้เวลาการเปิดไม่ถึง10นาทีด้วยซ้ำ ดูท่าจะไม่มีลุ้นเนาะ แป๊บเดียว30เหรียญลอยหายไปแล้ว แต่มันเป็นเรื่องปกตินะเวลาเปิดก็ผมก็ขอเตือนไว้อย่างหนึ่งก็ อย่าไปตั้งความหวังสูงกับตู้นี้มันมาก ต่อให้ใช้เหรียญดีแค่ไหนเปิดก็ตามอ่ะ เราคงไม่ได้โชคดีแบบนี้ตลอดไปถูกไหม มันก็ต้องมีดวงขึ้นดวงตกกันบ้างแหละ อย่างที่เห็นเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายผมอย่างหนึ่งนะเวลาผมเปิดอ่ะ อยากให้เห็นกันจริงๆไงว่า โอกาสออกของตู้อ่ะมันก็มีทั้งออกรัวทั้งแห้วรัว นะมันก็ไม่ใช่ว่าถ้าเกิดแห้วแล้วมันจะแห้วยาวเสมอไปมันไม่มีใครโชคร้ายขนาดนั้นหรอก จะได้มันก็ต้องได้บ้างแหละ มันก็ต้องอยู่ที่ว่า เปิดบ่อยแค่ไหนอ่ะเปิดเยอะพอหรือยังอ่ะ ไม่ใช่ว่าเปิดแบบ20เหรียญปุ๊บไม่ได้อะไรเลยปุ๊บอ๋อฉันไม่เอาแล้วอย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะ ผมว่า มันก็เกินไปอ่ะเอาตามจริง20เหรียญเนี่ย ถือว่ายังน้อยนะก็ อยากให้ได้ดูกันไว้บางทีผมเปิด100เหรียญรูดเงี้ยยังไม่ได้เลยก็มีพลาด20อ่ะ เปิดตั้ง100เหรียญไม่มีอะไรโผล่มาเลยมีแต่ยาเนี่ย แล้วก็พวก อะไรอ่ะมันจะ มีรู้สึกจะเป็น4ภาคมั้งติดกันเลยที่ผมไม่ได้เลยอ่ะ15 ถึง 19ป่ะ ไม่แน่ใจอ่ะหรือว่า14 ถึง 18เนี่ยแหละไม่แน่ใจแต่ผมจำได้ว่ามัน200เหรียญเลยที่ผมไม่ได้เลยอ่ะ นะอยากให้เห็นกันไว้ ซึ่งมันจะผิดจาก10ครั้งแรกไง10ครั้งแรกผมจะได้เยอะแต่พอมา10ครั้งต่อไปจะได้น้อยเนี่ยแป๊บเดียวเหลือ9เหรียญแล้วเนี่ยเปิดยังไม่ทันไรเลย แป๊บเดียวก็หมดแล้วเหรียญน่ะ จริงๆ ขนาด50เหรียญแป๊บเดียวยังหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะเพิ่มเป็น100เหรียญเนาะเมื่อถึงภาคที่25นะผมจะลดลงมาเรื่อยๆแล้ว เพราะผมรู้สึกว่า มันเปิดเหรียญมาบ่อยไปหน่อย50เหรียญเอาตามจริงนะคนบางคนนะเล่นวันเดียวก็ได้แล้ว50เหรียญน่ะ มันแป๊บเดียว ไม่นานขนาดนั้นหรอก ถ้าเกิดจะให้คิดว่า เล่นวันหนึ่งได้ของแร1ชิ้นการันตีเงี้ยมันก็ไม่ใช่ละ50เหรียญก็ประมาณ16หรือ17แมตช์นี่แหละประมาณนี้ บางคนเล่นวันเดียวก็ได้แล้วเนี่ยแป๊บเดียวเหลือ3เหรียญแล้วเนี่ยหมดแล้วเนี่ย หมดแล้วเนี่ย ผมบอกเลยช่วงนี้ค่อนข้างจะปล่อยนะ คือแบบครั้งที่แล้วมันชิลไปแล้วไง ได้แหวนไปแล้วอะ ครั้งนี้จะได้หรือไม่ได้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสไง เพราะว่าครั้งที่แล้วนี่ถือว่าเป็นของขวัญ หลังจากการแห้วมาราธอน นะครับผมตอนนี้50เหรียญหมดไปแล้วครั้งนี้ก็ไม่ได้อะไรเหมือนกัน โอเคหมดนะครับรอบนี้ ยาล้วนๆเหมือนเดิมเนาะ อย่าผมบอกแล้วอย่าไปซีเรียสจริงจังเลยกับมันมากกับของพวกเนี้ย นะครับก็ เปิดต่อไปเรื่อยๆถึงแม้มันจะไม่ได้แต่อนาคตใครจะไปรู้ ส่วนคนที่ได้บ่อยๆ ครั้งหน้ามันอาจจะไม่ได้อันนี้ผมไม่ได้แช่งนะแต่มันเป็นเรื่องจริง มันแล้วแต่เปอร์เซ็นต์ออกของมันอะนะมันคงไม่มีใครได้แล้วได้ตลอดนะไม่มีเลย ซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งบางคนอาจจะคิดว่า ช่วงแรกๆอะผมเปิดได้บ่อยมาก คิดว่าเราก็คิดว่าผมจะเปิดได้อย่างนี้ตลอดไปมันก็ไม่ใช่เห็นไหม พอ มาถึงช่วงระยะหนึ่งปุ๊บผมจะเริ่มแห้วแล้วแห้วยาวเลย มันแล้วแต่ดวงจริงๆผม รับประกันได้ครั้งนี้ไม่ได้ครั้งหน้าผมอาจจะได้ก็ได้ใครจะไปรู้ ไม่มีใครรู้เรื่องอนาคตที่จะมาถึงหรอกเนาะโอเคก็จบลงเลยเรียบร้อย จบไปอย่างสวยงาม ยาล้วนนะครับเปิดเหรียญภาค22นะครับผมโอเค ก็จบไปแล้วเนาะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมผลงานของผมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้าในคลิปที่97ก็น่าจะเป็นการเล่น สนามพิงวินโดยใช้ตัวละครลุงนะครับ แต่ผมหนักใจอยู่อย่างหนึ่งว่าใช้ลุงเล่นเนี่ย เพราะผมเคยบอกว่าผมจะเปลี่ยนชุดในชุดที่ไม่เคยใส่ใช่ไหม เพราะว่าลุงรู้สึกผมจะมีอยู่2ชุดเองมั้ง ก็เป็นชุดที่เห็นกันอยู่นะเป็นชุดแนวผู้ใหญ่บ้าน ชุดหนึ่ง ส่วนอีกชุดหนึ่งนี่มัน ผมรู้แล้ว อ่ะผมเก็บไว้เซอร์ไพรส์ดีกว่าเนาะ เก็บไว้เซอร์ไพรส์ในครั้งหน้าดีกว่าว่าลุงผมอีกชุดหนึ่งจะเป็นชุดอะไร นะซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะแบบว่า อลังการแน่นอนอ่ะผมรับประกันได้ในครั้งหน้านะเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปที่97นะครับผมเล่นพิงวินเนาะเล่นไม่ใช้ยา โอเคสำหรับครั้งนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย